โอ้ยโอ้ยไอพวกบ้านี่อ๋อ อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์จะเอามาลองตัวดูเนี่ยมันตีใหญ่เลยดูกิก้ากับไอเนี่ยอะไรเนี่ยยูทาเรนัสเนี่ยดูมันลุมตีเราใหญ่เลยอุตส่าห์ จะเอามาฟาร์มดีๆแล้วนะ ดูมันดิดูจะตอนนี้คิดว่าจะมาฟาร์มเอาอมพันเล่นๆไม่ได้ห้าวอะไรบ้าไม่ได้ห้าวอะไรมากแต่อย่างนี้คงไม่ได้แล้วดูดิมันลุมกัดอ้าวตาย แต่ยูทาเรนัสก็ตายไปแล้วละเหลือแค่ตัวเดียวได้เดี๋ยวเรากลับไปในร่างโหดได้เดี๋ยวเรากลับไปเดี๋ยวเราต้องใช้ ตัวนี้แล้วกันสไปโนซอรัส แล้วเราจะกลับไปล้างแค้นกับเจ้าพวกนั้นกัน เฮ้ยมากลับมาแล้ว เราคือพี่ดุพี่ดุมาแล้ว แล้วเรากลับไปล้างแค้นกับเจ้าสองตัวนั้นกัน คือแบบ เราเข้ามาจะมาแบบ ลองดูว่าแบคิโอมันมีท่าอะไรบ้าง มันมาถึงมันเห็นเราเป็นแบคิโอมันมาไล่กัดเลยเว้ยเฮ้อคือแบบ อะไรวะเฮ้ยกูไม่รู้เลย แบบอยู่ดีๆแม่งก็มาไล่กัด ทั้งๆที่ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยแต่แค่ตัวนี้มันให้ตังค์เยอะ ไปเร็วๆไปตามหามันก่อนที่มันจะออก เร็ววิ่งดิ โอเคกดวิ่งไปเร็ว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 ตัวนี้ค่อนข้างวิ่งเร็วมันเลยอาจจะไปที่หมายเร็วหน่อย <coughs> เฮ้ยเทอริซิโนเฮ้ยแต่มันไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยมันไป เฮ้ยคาโนทออะไรเนี่ย เฮ้ยจำชื่อมันได้ตัวนี้เป็นกิก้า จำชื่อมันได้มันเปลี่ยนตัวมา นี่โน่นโน่นแล้วก็นั่นอยู่ทะเลนัดนั่นมันจะไปลุมบาคิโอนิกเอ้ยบาริโอนิกแน่นอนแน่นอนเออนี่อ๋อไม่ใช่บาริโอนิกกับ ตัวนี้มันคือตัวเดียวกัน บาริโอนิกคือกิก้าส่วนตัวนี้ใครไม่รู้ แต่ที่เลือดน้อยๆอ่ะ ตัวก่อนที่ตีเราอันนี้จำชื่อมันได้เลยอะไรวะเนี่ยโทริซิโนอะไร เออเดี๋ยวลุมลุมสามเลยโอ้ยแล้วมันไปเอาพวกมาจากไหนอีกตัวนึงเอาตายแล้วหนึ่งเออ เออเออเออโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ย ไอพวกมายุ่งทำไมวะเนี่ยโอ้โอ้เดี๋ยว หนีไปไหนเออตายอ้าวตายคู่โดนเหมือนกัน โอเคเฮ้ยโธ่ อีกนิดเดียวคือมันหันมาตีคือตายคู่เลย เอ้าเจออัมพันธ์อันนี้นะครับคืออัมพันธ์มันจะให้เงินห้าสิบบาท หากใครที่ไม่ค่อยชอบการต่อสู้หรือ เป็นผู้เล่นใหม่ก็ มาตามเก็บอัมพันธ์พวกนี้ก็ได้ครับมันจะขึ้นอยู่รอบแมปตามโขดหิน เฮ้ยใครเนี่ย มาเอาสไปโนมาเฮ้ยไอ้นี่มัน อะไรเนี่ยใครวะกิก้าดีกว่า กิก้านี่หว่าเนี่ยมันเอาสไปโนมาเลยหรอ เอาสไปโนเลยหรออะไรยืนนิ่งทำเป็นยืนนิ่งทำเป็นแบบเหมือนไม่รู้จักกันนะอะ แล้วตอนแรกเป็นแบกิออกหายออกไปเลยตอนแรกเป็นอาเพโตนี่มันตีเราจนออก คือแบบตายเลยมาลุมตีทีนี้ทำเป็นเหมือนจำไม่ได้ว่าเราคือใคร แล้วพอตีกลับคือออกเกมเนี่ยคนผู้เล่นแบบเนี้ย เลี่ยงได้คุณเลี่ยงนะคือแบบ หรือถ้าแค้นได้คือเอาเลย บวกบอกเลย ผมคือมาเล่นเกมนี้คือจำเป็นต้องระบายความบ้าเลยนะอะไรเนี่ยบาเลโอนิก ตามไป เฮ้ยมันหนีอ่ะมันตามเก็บอัมพันธ์อย่างเดียวเลย โอ้ย อัมพันธ์มันจะให้ห้าสิบแต่ว่าไดโนเสาร์บางตัวก็แล้วแต่ตัวครับว่ามันจะให้เท่าไหร่ อย่างทีเล็กเขาให้ร้อยห้าสิบนะครับ อุ๊ยอันนั้นอะไรอ่ะ ทีเล็กโมเดลใหม่ เป็นลุงบักไม่ก็ มันก็ไม่ก็แต่ตัวสีเขียวอ่ะน่าจะลุเจ้าบูอ่ะมันที่เจ้ามันชื่อเจ้าบูที่โดนสไปโนฆ่าในหนังอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นจากภาคสองหรือปาร์คภาคสาม ช่างมันเถอะแต่ที่รู้มันเป็นชื่อของ ตัวที่มันเป็นทายูทาเรนัสมันเอาตัวนี้มาเลยเนี่ยเอาแล้วถ้าเป็นยืนนิ่งอีกแล้ว ยืนนิ่งยืนนิ่งมันไม่รู้จักกันนะอ้าวอ้าวหันมาดิหันมาดิ อะไร อะไรนี่ถ้าไม่รู้จักกันมาตีโอ้ย โอ้ยแต่สไปโนจะโหดสุด เห็นไหม แต่มันก็จะไล่เก็บอัมพันธ์อย่างเดียวไม่ยอมตู้เลยดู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 มัน อือหือ เออตามไป ตามไปฆ่ามันให้ได้ฉันจะระบายความบ้าถึงที่สุดเออ ไม่หนีหนีเก็บอมพันอย่างเดียวดูดูดูจะหนีไปไหน อืม ปล่อยครับปล่อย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 มัน ตายไม่ทันหรอกไปเร็วนี่วิ่งเร็ว ปล่อยมันเถอะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปทางนี้เดี๋ยวปล่อยมันไป ไปทางนี้อ่ะดีแล้ว ขี้เกียจตามปล่อยมันหนีไปอยากฟาร์มก็ฟาร์มไป ไม่อยากรังแกเด็กไปรังแกตัวที่แบบเท่าๆกันดีกว่า <laughs> โคตรแบบ toxic player แต่เราไม่ใช่ toxic นะไม่ได้มา เออไม่ได้ toxic ไม่ได้ลุมด้วยมาคนเดียวดูเดียวเลยดูเอาเอาเอามันไปลุมอะไรนะสไปโนอ่าเห็นแล้ว เป้าหมาย พุ่งเข้าไปคำราม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรทีเล็กอะไรอะไรมาดิเอ้าจะเอาเหรอ อะไร อะไรไอ้หนู ที่ปะติ๋วไอ้หนูมานี่ดิจูเนียร์ จูเนียร์โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวสีขาวมันคืออะไรไม่รู้น่าจะเป็น skin เออก็ skin ทั้งหมดนั่นแหละเออตายซะ ตายซะ ตายซะแต่เสียงนี่ จากนั้นก็เพื่อนมันคาโนทอ กับไพโรแรปเตอร์เอาเอาลูกมันก่อนเลยนี่ ลูกมันเลยลูกอะไรอะทีเล็กกลับมาแล้วจังวะอะไรวะเออ อะไรเนี่ยกลับมาเร็วจังวะนี่ นี่ เอาเอาลูกมันไปกัดคนอื่นเขา <laughs> ลูกตายหมดแล้ว <laughs> นี่คาโนคาโน หึคาโน คาโน คาโน ฮึด คาโน นี่เออโอ้เรียบร้อยอ่ะ <laughs> ตายคู่ เอามันออกเกมไปแล้ว วีเล็กซี่ เอ้ยไม่ใช่ตัวเดิม ไปหาพุ่งเข้าไปหาเอาเพื่อนเรานี่หว่าคนนี้ อะไรเนี่ย ยู ที ยู วาย ที ยู เนี่ยเพื่อนเราเอง โย นี่ แต่คนนี้ไม่ใช่เพื่อนแต่เราจะเอา มาสู้กันเลยมา พิมพ์บอกเลยมาดิเออไม่กลัว โอเคจะไปเที่ยว บายขอให้สนุกนะน้อง เอ้ยไม่ใช่ที่เดียวกันนะ น้องลุมมันลูก ลุมมันพวก ลุมมันพวก ลุมมัน ลุมมันเลย ลุมมันเลยลุมมันเลย อืม ทีเล็กเหรอเดี่ยงดิทีเล็กสู้อะไรได้อ่ะ อืม ทีเล็กนี่นะจะมาสู้สไปโนฝันไปเถอะ <laughs> ไปหาตัวอื่นต่อดีกว่า อืม มีใครไหมนอ นี่ ตัวน้อยน่ารักแต่เราจะกิน ตายซะ จงพวกเด็กไม่มีเยี่ย เยี่ย อืม อืมตาย อาย ตัวเดียวเอ้ยหนีไปไหน เนะอันนี้ละกันมาใกล้ๆขอนะเอออันนี้ละกันขี้เกียจตามก็ตัวนี้เลยมามาสู้กันมาเซนาโตนักดมขี้ ในหนังเราไม่เคยเจอกันแต่ในเกมเนี้ย จะมารู้กันว่าใครจะชนะ พี่ดุ อืม ฆ่าไปทั่วมั่วไปหมด <laughs> เราเนี่ย เออ เฮ้ยอะไรด้านหลังมึงไง ได้ได้ มา มาเออ เอาอะไรจะรู้หมอเอาไงทีนี้หนีไงทีนี้หนีเอามันเกิดไวจังวะตัวนี้เออ เออ อืม อืม อืมตัวนี้ อีนี่ด้วยเลยอีหนีหนีเมื่อกี้สู้อยู่จะมาลุมเหรอ อีโถ่เอ้ย โอ้เออเด็ก ปล่อยมันไปเอาตัวนี้แหละ เออ ไปไหนก็ เออจะปล่อยไหนก็ไปเลยปล่อยเลยตัวนี้ขี้เกียจ โอเคแล้วมั่นใจแล้วว่าตอนเนี้ย ไม่น่ามีศัตรูเราเลยจะมาเอาอะเพโทซอรัสเหมือนเดิม ซึ่งเราก็อยากลอง skill อยู่แต่ตอนแรกลองไม่ได้เพราะมันมีคนมาลุมตี อะไรอีกเนี่ยค้างเออมาได้ละ อะไรเนี่ยกะลิอีกอะ <laughs> อี อะไรมึงอะไรมึง เอาเฮ้าเอาเฮ้าเอาเอานี้อะไรวะ <laughs> ลองดูหน้าตาของมัน ก็จะมีความคล้ายคลึงกับแบคิโอซอรัส ซึ่งทำให้ผม เรียกสับสนอยู่พอสมควร ลองท่านึงอืมเป็นการเอาคอฟาด ท่าสองเป็นการเอาคอฟาดไปอีกทาง ท่าสามกระทืบ มีท่าอันติปะลองดูท่าเฮฟวี่ดิเฮ้ยมีว่ะนี่อย่างเท่หมุนตัวฟาดหาง สวยว่ะเดี๋ยวลองไปลองดูไปลองสู้กับศัตรูดูดิ อืม เดินช้าว่ะ แต่มันจะก้าวยาวทำให้วิ่งทำให้มันแลเร็ว นี่ดูดินี่ดูท่าวิ่งของมัน อืม อะไรเนี่ยทำอะไรกันวะเนี่ยสาม เป็นก้อนเลยโอ้โหเอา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 โอ้ยมันลงสไปโน อืมอืมอืมรู้แล้วรู้แล้วนี่แน่ นี่แน่โอ้โหกระทืบลงไป ฟาดอะไรค้างเหรอค้างเหรอเฮ้ยซอมบี้เล็กอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีน นั่นไงไอ้ลุงบักมาแล้วไอ้บิ๊กอิตี้ มันอยู่ในแคมป์ครีเทเชียสตูม อืมนี่ไอ้ เฮ้ยฟาดไม่โดนเว้ยแล้ว แต่แต่มันก็เล็งยากอยู่แหละตัวเนี้ยแม้มันจะ แลโหดตัวใหญ่ก็เถอะ แต่ถ้าโดนลุมเยอะเกินก็ไม่ไหว ตัวเนี้ยบอกเลย ข้อเสียอย่างเดียวเลยเออ เอ้ย อือ อืมเอาไงซ้ายขวาใครจะทำใครจะเอาฮะ เอาไงซ้ายขวาเอาตัวนี้ละกันอะไรไม่โดนไม่โดนเวแล้วไงโอ้ หนึ่งหนึ่งก็ได้อยู่แต่ลุมไม่ไหว อืม เออ อืมไม่เป็นไรเอาไหม เราก็ยังไม่ค่อยชินแหละตัวเนี้ยเล่นยาก เอ้ยเอาออกก็ไม่ได้เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนตัว ได้ ไปเอาตัวโกงมาก่อนพี่ดุ นี่ เล่นเป็นพี่ดุนะครับตอนนี้อ้าวเกิดด้านหลังมันซะด้วย อืมกัดค่อยๆย่องไปกัด กัด ชนเฮ้ยอะไรอะไรอะไรจะลุมหมอจะลุมหมอนี่ไม่โดนไม่โดนนี่อะไรจะสองหนึ่งเหรออืม อืมอืม อืม อืมอืม โอ้ย เออ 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 บวก เออ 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 โอเคยอมไปก่อน
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เราคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พอดีว่า พวกคนอื่นรวมถึงทีเล็กอีกสองตัวเมื่อกี้ที่เข้ามารุมตีเราก็ออกเกมกันไปหมดแล้ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ